เบิ่งดอกไม้จ้ะ งามงาม ได้ในบักเงาะมา เอามาปลูก มันจะเกิดบ่พวกเจ้าว่า โอ้ ฝนตกเมื่อคืนน้ำท่วม ลิ้นจี่ อึบ ลิ้นจี่ห้อย กล้วยยังบ่น้อ จะรอดหรือจะบายน้อ กล้วยห้อยนี่ก็เลย สงสัยไม่รอด อุ้ย ทุเรียนงามงาม ฝนตกลงมา มีบักฮุ่งนำ มะรุม มาเบิ่งต้นเป็ดญี่ปุ่นที่ปลูกไว้จ้ะ ปลูกแช่น้ำ ก็เลยเอาแช่น้ำไว้ดีนี่ เมื่อคืนฝนตกมา มันก็ลอยอ่องหลองอ่องหลอง อันนี้ขุยบักพร้าว เอามาใส่จ้ะ อันนี้น้ำ เกิดฮากแล้วล่ะจ้ะ เต็มอยู่ รอดเฉย อันนี้จ้ะ ที่ปลูกแช่น้ำไว้ แล้วก็เอาขุยบักพร้าวมาให้มันเกาะ เบิ่งข้างล่าง ที่ข้อยพาพวกเจ้ามาปลูก ฮากเต็มละ อันนี้เสียบใส่ตะแกรงไว้ แล้วขุยบักพร้าวมาใส่ ให้มันเกาะ เพราะว่าตอนนั้นมันมีแต่ตะแกรง อันนี้ก็เริ่มงามแล้วจ้ะ อันนี้ก็งามแล้ว ทางใต้ แช่ไว้ อันนี้บางคนตามห้างสรรพสินค้า มีขายในห้างเด้อ เขาเอิ้นว่าวอเตอร์เคส แต่ว่าบางคนก็เอิ้นว่าผักเป็ดญี่ปุ่นจ้ะ อันนี้น้ำฝนตกเนาะ น้ำก็จะท่วม เมื่อคืนนี่ข้อยก็เลยลงมาเบิ่งมัน เออ มันรอด มันรอดอยู่ อันนี้ต้นอ่อมแซบนะคะ ต้นอ่อมแซบ ลงมาเบิ่งผักจ้ะ ที่ปลูกไว้ อันนี้คะน้าชยานะคะ ทางนี้น้ำท่วม ปลูกแช่น้ำ ตักน้ำออกกันจักหน่อย ตักน้ำออกเนาะ นี่ตักน้ำออกจากตรงเนี้ยจ้ะ น้ำแช่ข้าวโพด แช่ไว้ในน้ำ เดี๋ยว เอาน้ำออก เออ ปลูกแช่ไว้ในน้ำเลยจ้ะ เอาขุยมะพร้าวมาให้ใส่ มาเก็บผักกันจ้ะ เรามาดูมะรุม สวยไหม สวยไหม วันนี้พาเข้าป่านะคะ เก็บผักนะคะ ฝนแตก ใบมะกรูดห้อย ฝนตกมา ยอดมันแตกแล้ว เก็บเอาไปลวกกินนะคะ เธอก็จะไม่ถนัดนะคะ ดอกไม้ข้างทางค่ะ ดอกไม้ข้างทางค่ะ สวยมาก มีผักกระเฉดด้วยนะ มาเลยจ้ะ กินข้าวกับต้มจืด ไปเก็บผักมาหว่างหนึ่ง ใส่กะคุไว้ ตักน้ำแช่ไว้ แล้วก็ล้างผัก แล้วใส่ถุงพลาสติกแช่ไว้ตู้เย็น ไว้ถ่าเฮ็ดกิน อันนี้คือ ต้มจืดปีกไก่ใส่หมูบดจ้ะ 2 in 1 หม้อเดียวมีสองอย่าง มีทั้งหมู มีทั้งไก่ อันนี้ใส่หมากฟักจ้ะ ใส่แครอท ต้นหอมญี่ปุ่น บ่มีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็ผักชี มันก็แซ่บอยู่นะ ตอนนี้ก็พาไปติดตามต้นผักแบบญี่ปุ่นที่ปลูกด้วยน้ำ แต่ว่าข้อยหาขุยมะพร้าวไว้ใส่มัน ให้มันเกาะ ยึดเกาะ เพราะว่าเสียบใส่ตะแกรง ก็ย้านมันล้มจั่งซี้นะ ลมพัดเวลาฝนตก วันนี้มาทักทายนะคะ เลิฟๆ